สดมากเลย
น้ำสมุนไพรมาแล้วครับ อืม
นี่ให้ผมหมดเลยเหรอ
ภรรยาพี่ทำเองนะ บอกว่าบำรุงใหญ่นะครับ
อืมอืมอืมคุณชายงั้นพวกคุณค่อยๆนะ
บำรุงใหญ่ครับพี่
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> อืม
บำรุงใหญ่ๆเลย เฮ้ยคุณอดนอนมาหลายวันต้องบำรุงนะ
ผมไม่ต้องบำรุงหรอก
อืมฉันตั้งใจหาจากเน็ตนะมันดีมากสักคำสิคะ หืม
ได้ครับ สมุนไพรจีนเหรอ
ตอนเด็กกินมาเยอะเลยต่อต้านเหรอคะ
ผมไม่ค่อยชอบสมุนไพรจีนจริงๆ
ยาดีมีรสขมอีกอย่างนี่ไม่ใช่ยาน้ำซุปค่ะอร่อยจะตายสักคำนะ อีกคำสิ
อ่า อร่อยครับ <chuckles>
iQIYI iQIYI.